ครับ ผมเคน ฉัฐเมศนะฮะ วันนี้มาทำนายดวง The Emperor Tarot นะครับผมโย วันนี้เคนจะมาในหัวข้อ ศัตรูของคุณปัจจุบันนี้นะครับ เขา ต้องรับกรรมอย่างไรหลังจากที่ทำร้ายคุณนะฮะคนขี้อิจฉาริษยาคนนั้น ปัจจุบันนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม วันนี้เคนขอนำเสนอเบอร์มงคลเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด แปด เก้า แปด นะครับ แล้วก็เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง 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 นะครับผม นะฮะ แล้วก็เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก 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 นะครับ และใครสนใจทะเบียนรถยนต์ทะเบียนประมูลนะครับ แปด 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 inbox หาเคนได้เลยนะครับ ปีเสียทองคำแท้ก็ สิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และหยกพม่านะครับสร้อยข้อมืออัญมณีต่างๆนะครับ และใครสนใจเรียนในไพ่ทาโร่โหราศาสตร์ไทยเคนสอนฟรีฮะมาเรียนได้เลย โปรดูดวงส่วนตัวเคนวันนี้หนึ่งใบแดงมีทอนเท่านั้นเองนะครับ ทำไมวันนี้โทรศัพท์ไหลอย่างนี้เนี่ย มานะฮะ ขอเช็คพลังงานของศัตรูคุณก่อนนะครับ ศัตรูของคุณนะครับ พลังงานของศัตรูของคุณและสิ่งที่เขาเคยทำคุณนะครับ มา ไปที่หนึ่ง Wheel of Fortune ผมมองว่ามันเป็น ลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรนะครับอุ้ย แรงมากนะครับ คุณกับเขาอะนะครับ มีความ รู้สึกที่ผูกติดกันนะครับ อยู่ดีๆอาจจะ เหมือนว่าโชคชะตานำพาให้ต้องมาแข่งขันกัน หรือมีอารมณ์ที่ ไม่ลงรอยกัน มันเป็นกรรมครับ เป็นเหมือนว่าคุณกับเขามีกรรมร่วมกันมานั่นเองนะฮะ ต่อไปคามา อันนี้ออกไพ่ใบนี้เฉยเลยนะครับ จริงๆ มันเป็นกฎแห่งกรรมจริงๆ โอ้ยจริงๆ ไพ่นี้คือไพ่กฎแห่งกรรมคุณ แรงมาก นะครับ งั้นคลิปนี้เปลี่ยนเปลี่ยนหัวข้อเป็น คุณกำลังจะผ่านพ้นช่วงของ การชดใช้กรรมแล้วนะนะครับ บางคนเนี่ย บางคนเนี่ยเจอมาหนักมากนะครับ เก้าไม้เท้า โอ้โห คุณสู้อะนะครับ บางคนน่ะ เรื่องเงิน เรื่อง ความรักสุขภาพนะครับ สิ่งต่างๆนะฮะ จริงๆด้วยเขาเป็นเพื่อนคุณนะนะครับ เจ้ากรรมนายเวรของคุณคนนี้นะฮะ แต่ผมมองว่า มันมีความพยายามที่จะ จากทางฝั่งคุณนะนะฮะ พยายามออกจากจุดเนี้ยหลายครั้งแล้วนะฮะ จังหวะที่มีปัญหาจังหวะที่ชีวิตตกต่ำนะบางคนนี่ถึงขั้นแบบว่า <coughs> เกือบตายนะครับ บางคนนี่เกือบตายเลย นะฮะไปกันต่อจริงๆอ่ะมันอาจจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยก็ได้หรือเป็นบุคคลด้วยก็ได้นะครับต่อไป ห้าถ้วยนะฮะ <coughs> คุณรู้สึกเบื่อหน่ายนะครับ <coughs> นะฮะ บางที มันทำให้ตัวคุณเองนะครับ รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการบริหารอะไรไม่ทันนะฮะโอ้แต่มันจบแล้วนะคุณ นะครับ มันจบแล้วนะ หลังจากนี้ชีวิตคุณเหมือนได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ The Tower เหมือนคุณใช้กรรมจบแล้วนะครับ เนี่ยทีเนี้ยหลังจากเนี้ยผลบุญ จะ ตามให้ผลคุณแล้วนะครับ ชีวิตคุณจะง่ายขึ้นนะฮะ ชีวิตคุณจะง่ายขึ้น บุญกุศลใดที่คุณเคยทำไว้มันจะสะท้อนกลับหาคุณอย่างแน่นอนครับเหมือนอดีตที่ผ่านมาตัวคุณนะครับ เจอวิกฤตขั้นหนักนะครับบางคนนี่แบบว่าโห แย่เลยนะครับบางคนนี่เกือบตายหรือบางคนนี่ถึงขั้นแบบว่า ล้มละลายก็มีนะครับไปกันต่อฮะ บางคนมีเรื่องของการขึ้นลงขึ้นศาลก็มีนะครับ อืม ทีนี้มาดูกันต่อ คุณจะหลุดพ้นจากตรงจุดนี้แล้วหรือยังนะให้ไพ่ตอบแล้วกัน มันเป็นกรรมเก่าด้วยบวกกับว่า ศัตรูคนนี้ถ้าคุณมีศัตรูนะครับก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น เรื่องของกรรมเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นที่ตามเล่นงานคุณ มันก็กำลังจะสิ้นสุดลงแล้วนะครับเนี่ย justice ออกนะครับ การตัดสิน การสิ้นสุดโอ้พลังงานบุญนะครับ คุณจะรู้สึกว่าชีวิตคุณมันง่ายขึ้นนะครับ เก้าเหรียญ นะฮะ ให้หมั่นทำความดีนะลูกดวงนะครับ ทำบุญทำทานนะครับ ดูต่อ King of Swords นะครับ ช่วงนี้คุณจะมีโอกาสในเรื่องของการเงินหรือ พลังงานในตัวคุณมันถูกปรับดีขึ้นนะ หรือบางคนเนี่ยนะครับช่วงนี้จะต้องใช้การคิดการตัดสินใจเยอะนะครับ อ่ะ หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างคิงเหรียญนะครับ การเงินคุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับโอ้สิบเหรียญตึงผมบอกเลย นะ เมื่อเวลานั้นมาถึงอ่ะเมื่อผลบุญของคุณมาแล้วอ่ะนะครับอะไรก็ห้ามคุณไม่อยู่อะไรก็ฉุดคุณไม่อยู่นะผมบอกเลยนะครับ และช่วงนี้คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองอ่ะนะครับ มีเสน่ห์ขึ้นเยอะเลยนะฮะบางคนนี่มีเสน่ห์ขึ้นเยอะดูหล่อดูสวยมากขึ้นนะครับ หรือบางคนได้มีโอกาสทำศัลยกรรมด้วยนะครับโอ้โหช่วงนี้คุณแฮปปี้นะ มันน่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณในเร็ววันนี้แหละนะฮะ อ่ะเคนแนะนำนะสำหรับคนที่ยังหนักอยู่นะครับที่ยังไม่พ้นจุดนี้เคนแนะนำว่าให้สวดบทมหาจักรพรรดิชินบัญชรนะฮะและนั่งสมาธิทุกวันนะครับให้ทำตลอดชีวิตเลยนะครับแบบนี้มันหมดไวนะครับกรรม นะฮะ ให้ทำแบบนี้นะครับ อ่ะมา อีกนิดนึง เจ้ากรรมนายเวรของคุณเนี่ยเขาน่าจะกำลังจะไปแล้วแหละนะครับบางคนมีเจ้ากรรมนายเวรตามมาด้วยนะครับ แต่ผมมองว่าเขาน่าจะไปแล้วสำหรับบางคนนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณสบายตัวขึ้นคุณไม่เครียด คุณผ่อนคลายขึ้นแปลว่าเขาไปแล้วจริงๆนะนะครับมาสรุป สี่ใบสุดท้าย ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับที่ผ่านมาถึงจุดนี้ได้นะลูกดวงนะครับ หมั่นทำบุญนะนะครับ ไป อืมให้เชื่อสัญชาตญาณให้ฟังเสียงจากภายในของคุณนะครับ อืม ลองทำอะไรเพิ่มเติมดูในช่วงนี้เช่นออกไปทำบุญบ้างหรือออกไปถวายสังฆทานอุ๊ยคุณกำลังจะเจอความรักด้วยนะนะครับ รักแท้กำลังจะเข้ามาหาคุณนะครับ ต่อไปให้เชื่อใจโอเคสำหรับวันนี้นะครับใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะฝากกดติดตามช่อง The Emperor Tarot ด้วยใครสนใจดูดวงส่วนตัวบล็อกหาเพนได้เลยนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินมั่นคงการงานรุ่งเรืองความรักสุขสมหวังตลอดไปโยโฮ